วันนี้ครูแพทนะคะนำเคล็ดลับการเพิ่มความสุขให้ได้มากขึ้นนะคะ จากเคล็ดลับของครูตีน่า อาจารย์ของครูแพทเนี่ยแหละค่ะ มาแชร์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ มีอยู่เจ็ดข้อค่ะ เนื่องจากเคล็ดลับเนี่ยนะคะ มันตรงกับเพจที่ครูแพทสร้างขึ้นก็คือเพจครูแพท Happy Life นะคะ ข้อแรกเลยนะคะ วิธีที่เราจะสร้างความสุขให้เพิ่มมากขึ้นนะคะหนึ่งใช้ชีวิตกับเพื่อนหรือครอบครัวให้มากขึ้นนะคะเอ่ออาจจะแบ่งเวลาทานข้าวกับครอบครัวอยู่กับครอบครัวบ้าง แล้วก็ไปเที่ยวกับเพื่อนๆบ้างนะคะสองค่ะ คือวางแผนไปเที่ยวบ้างนะคะ เราอาจจะทำงานเหนื่อยมากๆนะคะ เราต้องมีเวลาวางแผนไปเที่ยวบ้างนะคะ ต่อมาค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเราเครียดมากนะคะ นั่งสมาธิอย่างน้อยค่ะ วันละสิบห้านาทีนะคะเออหรือจะเริ่มจากห้านาทีก่อนก็ได้ แต่ถ้าเป็นไปได้สักสิบห้านาทีก็กำลังดีนะคะ ข้อที่สี่นะคะ เขียนค่ะความสุขที่เราพบเจอแต่ละวัน อย่างเช่นวันนี้เรา ทานกาแฟนะ แล้วมีความสุขจังเลย รสชาติดีกาแฟสายพันธุ์ดีกลิ่นหอมกรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เขียนบันทึกความสุขของเราลงไปนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ ก็คือการช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ โอกาสอะไรต่างๆนะคะ หรือว่าเราช่วยซื้อของคนที่เขามาขาย ตามข้างทางนะ คุณตาคุณยายอะไรต่างๆนี้นะคะ เราให้ เขาเราก็มีความสุขนะคะ เป็นเงินเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถจะช่วยเหลือได้ตามโอกาสนะคะ ข้อที่หกค่ะ พักผ่อนให้เพียงพออย่าลืมนะคะ หน้าจะสวยผิวจะใสสุขภาพจะดีนะคะ ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ อย่างน้อยนะคะ อย่างที่บอกค่ะวันละแปดชั่วโมงก็ดีนะคะ ถ้าใครทำไม่ได้ก็ประมาณลดลงมาบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าจะให้สดชื่นแล้วก็ร่างกายแข็งแรงก็ควรจะพักผ่อนให้เพียงเพียงพอนะคะวันละแปดชั่วโมงนะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ ข้อที่เจ็ดก็คือฉลองความสำเร็จเล็กๆน้อยๆนะคะ สมมุติว่าเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะทำนะคะ อะไรสิ่งใดอย่างหนึ่งทำงานชิ้นหนึ่งให้สำเร็จ หรือเราคิดว่าเราอ่ะจะลดความอ้วนให้ได้สักหนึ่งกิโลนะคะ พอเราลดได้แล้วหนึ่งกิโลเราก็ฉลองเลยค่ะ ทานอาหารมื้อใหญ่สักมื้อหนึ่งนะคะ เป็นการฉลองความสำเร็จของตัวเองนะคะ ก็อย่าลืมนะคะนำเคล็ดลับดีๆที่ครูแพทได้มาจากครูตีน่าค่ะ ไปใช้กับทุกคนนะคะ เพื่อที่จะให้ชีวิตเราอ่ะมีความสุขมากยิ่งๆขึ้นไปนะคะแล้ว